ตัวอักษรตัวแรกในชื่อของตัวเราเองก็สามารถบอกอุปนิสัยเบื้องต้นของเราได้ด้วยนะ ลองมาดูกันว่าในแต่ละตัวอักษรที่นำหน้าชื่อของคุณนั้นจะตรงกับนิสัยคุณหรือไม่ ติดตามได้ด้านล่างเลย ทายนิสัยตัวอักษร A คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจะโรแมนติกสักเท่าไหร่ คุณจะแสดงออกทางการกระทำอยู่บ่อยๆ ดูออกจะเป็นนักธุรกิจเสียมากกว่าประมาณว่าคุณจะต้องได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาเสมอ แต่ดูถ้าคุณจะไม่ค่อยมีความอดทนในการจีบใครสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ก็อย่าไปอวดสรรพคุณเหล่านี้ให้ใครฟังเลยนะ เพราะความต้องการของคุณเป็นสิ่งสำคัญเหนือกว่าสิ่งอื่นใดอยู่แล้ว ถูกไหม ทายนิสัยตัวอักษร B คุณดูเป็นนักโรแมนติกตัวยงเชียวละชอบงานสังสรรค์ เพราะมันเป็นวิธีการบอกรักแบบที่ประทับใจคุณมากเลย คุณชอบที่จะถูกตามใจและตามใจคนอื่น ทายนิสัยตัวอักษร C คุณเรียกได้ว่าเป็นนักสังคมเลยนะ ชอบที่จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกับผู้อื่น คุณชอบที่จะได้รับการยอมรับจากสังคมรอบข้าง และตัวคุณเองจะต้องดูดีเสมอคุณมองคนรักเหมือนเพื่อน คุณชอบที่จะให้คนอื่นยกยอปอปั้นเทิดทูนตัวคุณ และคุณสามารถบังคับความรู้สึกและจิตใจคุณเองได้เป็นอย่างดีเวลาคุณออกสังคม ทายนิสัยตัวอักษรดี เมื่อคุณรู้สึกว่าคนนี้แหละใช่เลย คุณจะใส่เกียร์เร่งสปีดพุ่งเข้าหาเธออย่างเต็มเหนียว และคุณก็ไม่อาจห้ามจิตใจของคุณได้ง่ายๆ เพราะคุณเติบโตขึ้นมาอย่างถูกดูแลเอาใจมาโดยตลอด คุณค่อนข้างที่จะจริงจังกับสิ่งที่คุณกำลังทำ และบางทีก็ออกจะหวงในสิ่งที่คุณมีแบบชนิดที่ว่าคนอื่นแตะต้องไม่ได้เลยนอกจากคุณคนเดียว ทายนิสัยตัวอักษร E ความต้องการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณคือการที่ได้พูด เพราะฉะนั้นคู่ของคุณก็จะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี และก็ต้องฉลาดฉลาดเลยนะคุณต้องการเพื่อนที่สามารถเป็นคนรักได้ด้วยภายในคนคนเดียวกัน คุณเกลียดความยุ่งวุ่นวาย แต่คุณกลับสนุกกับการทะเลาะโต้เถียง แปลกจัง คุณชอบที่จะจีบไปทั่ว เพราะคุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับตัวคุณ แต่ถ้าคุณให้ใจไปกับใครแล้วล่ะก็ คุณก็จะซื่อสัตย์ต่อรักนั้น แต่ถ้าคุณยังไม่เจอใครที่ใช่เลย คุณก็จะมีชีวิตที่มีความสุขได้กับหนังสือดี สักเล่มแค่นี้ก็ทำให้คุณสบายใจแล้ว ทายนิสัยตัวอักษร F คุณเป็นคนช่างเพ้อฝันและโรแมนติกมากเลย ถ้าคุณรักใครคุณก็จะเทิดทูนเธอจนหมดหัวใจเลย และคุณก็จะพยายามที่จะค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวคุณเอง เลยชอบที่จะเฟิร์สกับคนอื่นไปทั่ว แต่ถ้ารักใครแล้วก็จะรักจริง โดยถ้าดูจากภายนอกแล้วคุณเป็นที่ชอบจะแสดงออกติดหรูดูเป็นคนเจ้าชู้ อย่างคุณนี่เรียกได้เลยว่าโรแมนติกมาตั้งแต่กำเนิดว้าว และคุณก็ชอบดูหนังประเภทรักโรแมนติกอีกด้วย ทายนิสัยตัวอักษร G คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจู้จี้จุกจิกพิถีพิถันกับการค้นหาสิ่งที่ดีๆให้ทั้งตัวคุณเองและคู่รักของคุณ คุณชอบที่จะให้คู่รักของคุณเป็นคนที่ฉลาดทัดเทียมหรือเก่งกว่าคุณเลยก็ได้ เพราะมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้สิ่งที่ดีๆมาคู่ครองหน้าที่และการงานของคุณมาเป็นอันดับหนึ่ง ยิ่งกว่าความรักเลยนะคุณค่อนข้างขี้อายที่จะแสดงความรักต่อคู่ของคุณอย่าอายเลยนะแสดงมันเข้าไปเถอะ ถ้ามันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ทายนิสัยตัวอักษร H คุณจะหาแต่คนรักที่สามารถเสริมสร้างชื่อเสียงของคุณเรียกง่ายๆว่าชอบคนดังว่างั้นเถอะ ถ้าคุณได้มีข้อตกลงและข้อผูกมัดกับเธอแล้วคุณก็จะใจดีกับเธอเชียวละนะ ของขวัญที่คุณให้กับคู่รักของคุณเรียกว่าเป็นเพียงการลงทุนอย่างหนึ่ง และตราบใดที่คุณยังไม่ได้มีข้อผูกมัดกับคนคนนั้นของคุณคุณก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมัธยัสถ์ อีกทั้งใจเย็นอีกต่างหาก ทายนิสัยตัวอักษร I คุณมีความต้องการที่จะได้รับความรักการยกย่องและการเทิดทูนคุณเป็นคนค่อนข้างฟุ่มเฟือย คุณจะค้นหาคู่รักที่สามารถรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณไม่สนใจพวกสมัครเล่นทั้งหลายหรอก นอกเสียจากเขาจะสอนอะไรคุณได้คุณนะจู้จี้น่าดูเลยแหละและชอบทำตามที่ใจตัวเองปรารถนา ชอบที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆต่างๆด้วย ทายนิสัยตัวอักษร J พลังงานที่เต็มเปี่ยมในตัวคุณเป็นสิ่งพิเศษที่คุณมีมาตั้งแต่กำเนิดชอบอะไรที่ตื่นเต้น คุณสามารถที่จะจินตนาการถึงสิ่งโรแมนติกต่างๆได้อยู่ตลอดเวลาหัวใจคุณจะล่องลอยไปไม่มีพัก จนคุณเองจะต้องเป็นฝ่ายที่ดึงมันกลับมาเองคุณสามารถที่จะรักษาความรักที่มีระยะทางอันไกลห่างๆได้เป็นอย่างดีเป็นคนที่ช่างเพ้อฝันและก็เชื่อมั่นในความรักอีกด้วย ทายนิสัยตัวอักษร K คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะลึกลับไม่สุงสิงกับใครและขี้อายแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนเซ็กซี่มากๆเลยล่ะ แต่คุณไม่ค่อยให้ใครเห็นหรอกคุณเป็นคนฉลาดรู้ทันเกมและจริงจังกับความรัก คุณใจเย็นและมีความอดทนที่จะรอใครสักคนที่ถูกบัญชามาจากเบื้องบนเพื่อเป็นคู่คุณ ทายนิสัยตัวอักษร L เมื่อใดที่คุณถูกล้อมรอบด้วยรัศมีแห่งความรักแล้วคุณก็จะโรแมนติกเอามากๆเลยการที่ได้มีคู่รัก เป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตคุณคุณชอบที่จะแสดงความรักต่อคู่รักของคุณต้องการความรักความอบอุ่น การเอาใจและการยกย่องจากคู่รักของคุณตลอดเวลา ทายนิสัยตัวอักษร M คุณเป็นคนอ่อนไหวเมื่อคุณเริ่มมีความสัมพันธ์กับใครสักคนแล้ว คุณจะทุ่มเทกับมันมากเลย ไม่มีอะไรสามารถหยุดคุณได้คุณชอบที่จะลองทุกสิ่งทุกอย่าง และแสดงตัวเป็นพ่อพระแม่พระกับคู่ของคุณ ทายนิสัยตัวอักษร N โดยภายนอกของคุณดูเป็นคนอ่อนโยน ไม่อวดดีขี้อายแต่รูปลักษณ์ภายนอกสามารถหลอกกันได้ คุณก็รู้ใช่เปล่า คุณมีความอยากได้ไม่รู้จักพอชอบที่จะติวิจารณ์คู่รักของคุณ และพยายามค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดทั้งในตัวเขา และตัวคุณรู้ไหมว่ายากมากเลยนะ ที่จะหาคนที่จะตรงตามสเปคของคุณได้ เพราะคุณออกจะต้องสเปคสเลิศเลอ perfect ด้วยความขี้อายของคุณจึงทำให้คุณไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงความรักออกมาสักเท่าไหร่ ทายนิสัยตัวอักษร O คุณเป็นคนที่ดูลึกลับและไม่กล้าที่จะทำตามที่ตนเองต้องการ คุณพยายามที่จะค้นหาสิ่งต่างๆ ที่สามารถช่วยเสริมอำนาจบารมีของคุณได้ คุณมีแนวโน้มที่จะครองโสดอีกนาน คุณต้องการคนที่มีเสน่ห์ และมีเมตตามาเป็นคู่ของคุณบางทีความลุ่มหลงของคุณก็ทำให้คุณดูเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเชียวละแบบว่าของ ไม้ยมกฆ่าใครอย่าแตะ ทายนิสัยตัวอักษร P อย่างคุณเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มสาวสังคมตัวยงเชียวละประมาณที่ว่าไม่ยอมทำอะไร ที่ทำให้ตัวเองขายหน้าหรือเสียชื่อเสียงของคุณเป็นอันขาด และคุณก็ชอบคนที่มีบุคลิกลักษณะภายนอกดูดีซะด้วย คู่ของคุณจะต้องเป็นคนฉลาดคุณชอบที่จะเฟิร์ฟทั่ว และชอบที่จะทำตามใจตัวเองอีกด้วย ทายนิสัยตัวอักษร Q คุณเปี่ยมไปด้วยพลังงานในร่างกาย พร้อมที่จะทำอะไรอะไรแบบตื่นเต้นให้ตนเองตลอดเวลาเป็นคนที่กระตือรือร้น และน่าดึงดูดใจคนหนึ่งเลยนะรู้ตัวหรือเปล่าคุณชอบความโรแมนติกชอบหัวใจและดอกไม้ ชอบที่จะพูดคุยกับคนรอบข้าง ทายนิสัยตัวอักษร R คุณเป็นคนที่มีสาระชอบทำอะไรด้วยตัวเองชอบคนที่ตามคุณทันฉลาดเท่าทันคุณหรือเหนือกว่า คุณชอบที่จะใช้สมองมากกว่าที่จะลงมือทำเอง รูปลักษณ์ภายนอกเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจมากเลยสำหรับคุณ โดยส่วนตัวคุณเองเป็นคนที่เซ็กซี่ แต่ไม่มีวันที่คุณจะให้คนอื่นเห็นหรอก ทายนิสัยตัวอักษร S ถ้ามีเรื่องการงานธุรกิจมาเกี่ยวข้อง คุณจะเครียดมากๆเลย แต่การงานก็คือสิ่งบันเทิงใจสำหรับคุณ คุณเป็นคนที่มีจินตนาการในความรักมากมาย แต่คุณก็ควบคุมตัวเองได้เสมอ คุณค่อนข้างจะรอบคอบมากก่อนที่คุณจะรักใครสักคน แต่ถ้าคุณรักใครแล้ว คุณก็จะติดเขาหนึบยิ่งกว่ากาวตราช้างเชียวละ ทายนิสัยตัวอักษรทีคุณเป็นคนอ่อนไหวและชอบเก็บตัวชอบคู่รักที่เป็นผู้นำชอบฟังเพลงจุดเทียนและนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศ ช่างจินตนาการและตกหลุมรักใครใครได้ง่ายเวลาที่คุณมีความรักคุณจะเป็นคนที่สุดแสนจะโรแมนติกเพ้อฝัน และเปลี่ยนตัวคุณเองอย่างสิ้นเชิงแต่คุณก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวคุณและความรู้สึกของคุณเอง คุณสามารถที่จะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้ทุกอย่างมันอยู่ในหัวของคุณหมดแล้วนี่ ทายนิสัยตัวอักษร U คุณมีความกระตือรือร้นและเพ้อฝันมากเวลาคุณตกอยู่ในห้วงแห่งความรักแต่เวลาที่คุณไม่ได้รักใคร คุณก็จะพยายามที่จะค้นหาใครก็ตามที่ให้คุณอ้อนได้คุณเห็นความโรแมนติกเป็นสิ่งที่น่าท้าทาย ชอบที่จะผจญภัยความตื่นเต้นและอิสระคุณชอบที่จะให้ของขวัญคนอื่นชอบที่จะเห็นคนที่คุณรักดูดี มีความสุขคุณจะยอมให้คนที่คุณรักมีความสุขถึงแม้ว่าคุณจะต้องทนทุกข์ก็ตามเพื่อเธออะไรทำนองนี้ ทายนิสัยตัวอักษร V คุณเป็นคนสันโดษชอบอิสระและความตื่นเต้นคุณจะรอให้รู้จักเขาดีก่อนที่คุณจะยอมผูกมัดตัวเอง คุณอยากจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในหัวของเขารู้ไหมว่าคุณน่าดึงดูดพวกที่ประหลาดประหลาดนะ บ่อยครั้งที่อายุของคุณกับคู่รักจะห่างกันความสนุกสนานอะไรก็ตามจะทำให้คุณสนุกไปด้วย ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับมันก็ตามเถอะ ทายนิสัยตัวอักษร W คุณเป็นคนที่ภาคภูมิใจในความเป็นตัวของคุณเองมีอีโก้สูงไม่ยอมให้ใครมาชักนำความรักของคุณ นอกจากตัวคุณเองคุณโรแมนติกและช่างเพ้อฝันบ่อยครั้งที่คุณจะตกหลุมรักโดยไม่สนใจว่าเขาหรือ เธอเป็นใครมาจากไหนคุณจะจริงจังกับความสัมพันธ์มาก ไม่มีอะไรและสิ่งใดเลิศเลอไปกว่าคู่รักของคุณอีกแล้วจงสนุกสนานกับเกมรักของคุณต่อไปเถอะ ทายนิสัยตัวอักษร X คุณชอบสิ่งที่กระตุ้นเร้าอารมณ์คุณอยู่บ่อยๆเพราะคุณเป็นคนที่ขี้เบื่อง่าย คุณสามารถที่จะจับปลายหลายมือและหลายตัวได้ในเวลาเดียวกันและทำได้ดีซะด้วยสิ คุณไม่ชอบที่จะปิดกั้นตัวเองและชอบที่จะเป็นผู้นำ ทายนิสัยตัวอักษร Y นิสัยที่รักอิสระเป็นบุคลิกที่โดดเด่นของคุณถ้าคุณทำอะไรไม่ได้ด้วยวิธีของคุณเองแล้วล่ะก็ คุณก็จะไม่สนใจมันอีกเลยคุณชอบที่จะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ของคุณ แต่มันก็ออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไรอยู่บ่อยๆไม่ใช่หรือคุณชอบที่จะเรียนรู้การสำรวจสิ่งต่างๆถ้าคุณมีโอกาสที่จะหาเงินคุณก็จะยอมละทิ้งความสุขส่วนตัวของคุณไปเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋าก่อน คุณต้องพิสูจน์ตัวคุณเองให้คนรักของคุณได้เห็นแต่ก็ยังดีนะที่คุณยังชอบฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้าง ทายนิสัยตัวอักษร Z คุณเป็นคนที่โรแมนติกมากๆช่างเพ้อฝันและบางครั้งคุณก็เชื่อว่าความรักคือความเจ็บปวด คุณคิดว่าตัวของคุณเองเป็นคนที่เกิดมาเพื่อบูชาความรักเป็นคนที่จริงใจมีความทะเยอทะยาน คุณห้ามตัวเองที่จะตกหลุมรักใครสักคนไม่ได้จินตนาการของคุณนั้นบ่อยครั้งที่มาจากภาพยนตร์หรือ นิตยสารที่คุณดูคุณไม่มีวันที่จะเปิดเผยความลับของตัวเองให้คนอื่นรู้โดยเด็ดขาด